สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะคะเนาะ ที่มาพ้อเห็ด ที่มาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ แต่ว่าที่มาพ้อเห็ดมะนาวพี่น้อง ที่ก็จะเก็บไปนำค่ะ เนี่ยเบิ่งดอกนี่ ดอกนี้เฒ่าแล้ว บ่เอา เห็ดมะนาว ดอกนี้ดู สำรวจดูสิ มะนาวหลายอยู่ค่ะ เห็ดมะนาวเนาะ พี่ค่ะ ตุมุเพิ่น ตุมุเพิ่นพี่น้อง อู้ หลายอยู่พี่น้อง เห็ดมะนาวค่ะ พี่ ว้าว สวยสวย ว่าแต่สิบ่พ้อ เห็ดมะนาวพี่น้อง ไข่เพิ่นค่ะ บ่ได้เอามีดมาซ้ำพี่น้องจ้า มาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ เก็บบลูเบอร์รี่ มาพ้อเห็ด นี่ เอาใส่หมวก เอาใส่อันนี้ไปก่อนค่ะ เห็ดบักนาวนี่ก็แซ่บคือกันจ้ะ โอ้ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เห็ดบักนาวก็แซ่บจ้า พี่แล้วลงไปข้างล่างค่ะ มื้อนี้มามีหมู่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอันนี้เนาะ ข้างล่างมันจะเป็นเมือกๆแบบนี้ ดูสิ นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งเฒ่าบ่ ได้อยู่ค่ะ เห็ดมะนาวจะมีลักษณะขาสีเหลืองๆ ดอกนี้เฒ่าบ่พี่น้อง นี่ ดอกนี้เฒ่า พี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ได้อยู่ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ ขายาวเฟี้ยพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ใส่ถุงมือ ว่าติมาเก็บเห็ด เอ้ย เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ ดอกนี้เด้ ไปก่อนละค่ะ นี่ดอกนี้ หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง หลายดอก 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 นี่ค่ะ ถ้าอีหยังขูดเพิ่นมันก็สีค่อนข้างจะดำเร็วเนาะค่ะเนาะ แต่เราไปเอาอันนี้ออกค่ะ เราไปเอาอันนี้เพิ่นออก เอาอันนี้ออกข้างเทิงเลยค่ะ เอาออกเนาะ บ่ได้พ้อเห็ดคันทะเลนเนาะค่ะเนาะ พ้อเห็ดหยังก็เก็บจ้า คุณค่ะ ดอกหนึ่งของเทิงเฮา เดี๋ยวตัดขาบ้านทำความสะอาดบ้านจ้ะ เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่ ได้มาหลายดอกแล้วพี่น้องเอ้ย หมู่มันต้นพี่น้อง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะ นี่ ออกเป็นหมู่เลย ปานหมู่เห็ดปวกน้อยพุ่นนะคะ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ หาดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ของใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกพี่น้อง เดี๋ยวอีก ที่มาพ้อแล้วจ้า อุ้ย ปลาแห้งค่ะพี่น้องจ้า เนี่ย แห้งก็เอา แห้งก็เอาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ปีนขึ้นมาจะไปเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ มาพ้อ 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 ป้าด พี่น้อง พี่น้อง นี่ค่ะ จุ่มหนึ่ง ดอกอย่างสวย ดอกอย่างสวย โอ้ย สวยงาม ที่ขอถ่ายรูปกันนะคะ ป้าด พี่น้องจ้ะ งาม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  ถ่ายรูปกัน โอเค อ่ะ เก็บ เก็บ พี่น้อง เก็บ ป้าด ดอกยางงามค่ะ แต่ว่าแห้งแห้ง แห้งมากค่ะ เนี่ย ดอกยังสวย อุ้ย คุกเข่าเก็บเลยนะคะทีนี้ พี่เราอยู่ข้างล่าง แห้งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ย พี่น้อง ยางงาม พี่แก้วน้องพอขั้นทะเลน ยางสวยเลยได จุ่มหนึ่งนี่ละ แต่ว่าอันมันแห้ง ฮะ สิมาเบิ่งบลูเบอร์รี่ค่ะ เก็บไปโหลดสินะ <laughs> มีหยังเก็บเอาค่ะนะ พี่ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะ อยู่ใต้นี่ ป่านี่มีเห็ด เห็ดอันคันทะเลนพี่น้องจ้า พอได้เก็บ พอได้เก็บ บ่ได้เอามีดมาค่ะ บ่ได้ตัดขาเนาะ นี่ อันนี้ นี่ค่ะ อยู่ข้างล่าง พากันมาเก็บบลูเบอร์รี่ <laughs> มาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย ดวงดี ดวงดีมื้อนี้ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งบลูเบอร์รี่ นะคะ เห็ดที่ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อจ้า แล้วจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งดอกน้อยๆ นี่ นี่ บ่มีอีกบ่ บ่มีอีกบ่พี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยังบ่รู้ อันนี้เห็ดคันทะเลน อ๋อ ป่านี่มีเห็ดค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ป่านี่มีเห็ดพี่น้อง นี่ ดอกน้อยเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง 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 เอา พาอุ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พาพี่แล้วมาเก็บบลูเบอร์รี่ เจ้าของมาเก็บเห็ดต่อเซ้ย ปาด เห็ด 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 นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยก็เต็มอยู่ค่ะนี่ ดอกน้อยเต็มอยู่ นี่ค่ะ มันเป็นสายมานี่เนาะ ที่เก็บอยู่วางทางผุ้นค่ะเมื่อกี้ เลาะก่อนค่ะ เลาะอยู่แถวนี้แหละค่ะ อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังนี่ โอ้ย เห็ดตายเบื่อ ดอกหนึ่งพี่น้อง มันเป็นเวิ้งอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันแห้ง อัน ดอกบ่ใหญ่ค่ะ แล้วก็มัน อิหยังเกาะ มันแห้งนะคะ มันก็เลยออกมาได้หลาย เดี๋ยวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็นเวิ้งแถวนี้แหละ ไป เก็บบลูเบอร์รี่กันจ้ะ เห็ดตายเบื่อพี่น้อง งามคัก เบิ่งดูล่ะ สามดอกงามๆ อันนี้เห็ดไข่ ดอกเห็ดไข่ค่ะ เนี่ย มีอีกบ่ เห็ดไข่ออกมันจะออกเป็นจุ่มเนาะค่ะ เนี่ยอีหยังพี่น้อง เห็ดผึ้ง แม่นบ่ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแม่นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อ เห็ดผึ้งค่ะ แต่ว่าผึ้งอีหยังบุนี่ แต่ว่ากินได้ค่ะ ไปก่อน โอ้ยปลาแห้งคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูละค่ะสภาพปลา แห้ง ไปค่ะพี่น้องจะไปหาพี่เพิ่นก่อนค่ะ เห็ดไข่ดอกหนึงพี่น้อง กำลังสิก้าวขาขึ้นไป เห็ดคันทะเลน เห็นบ่นี่ คันทะเลนค่ะแต่ว่าแห้งมาก เบิ่งดู แห้งแห้งแห้ง นี่ค่ะ แห้ง แห้งคัก คุณค่ะ นี่ อีกดอกหนึงพี่น้อง โอ้ ตะลิโตนเพิ่นเด้เนาะค่ะ พี่ค่ะพี่ค่ะ ป่านนี้มีเห็ด แม่นบ่โอ้ยบ่แม่น ใบไม้ โอ้ ดอกตาเจ้าของ ป่านี้มีเห็ดค่ะพี่น้องแต่ว่าแห้ง ซะเหลือเกิน เห็ดก็อยากออกป่าก็อยากแห้ง ก็พอเห็ด เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ นี่ เห็ดเป็นขาลายเออ จักเจอแล้วค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งอีหยังเดี๋ยวสำรวจก่อน เห็ดผึ้ง ก็มีสองดอกเห็ดผึ้งอีหยังพี่แก้ว เนาะ เห็ดผึ้งทรายบ่ คิดว่า นี่ค่ะ
เอาอยู่บ่
แต่บ่แน่ใจบ่เอาไปดอกพี่น้อง
เอาอีกคน
เนาะ แต่บ่แน่ใจ <laughs> อุ้ยอุ้ย บ่แน่ใจว่ามันคือเห็ดผึ้งอีหยังไหมคะ บ่เคยเก็บนั่นแหละ เนี่ยเนาะเห็ดคล้ายๆเห็ดผึ้งทรายนะคะ ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องให้รอบนึงนะคะเนาะ นี่ค่ะเห็ดที่ติดได้มานะคะ นาทีรอ ตีหนึ่งเขาอยู่ค่ะตีก็จะมาตัดขาเห็ดเนาะค่ะเนาะกับข้าวสารเห็ดค่ะ เนี่ยมันโดนเห็ดอันนี้ค่ะมันก็เลยดำพี่น้อง นี่เห็ดผึ้ง ขาลายนะคะ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆค่ะ แต่ว่าแห้งพี่น้อง ดินอยากแห้งแห้งค่ะ ก็ไปได้เห็ดมะนาวมาหมู่หนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดมะนาวนี่ตีอยากเอามา ตีจะมาอันหนึ่งค่ะ หนึ่งเห็ดน้ำพริกซีฟู้ดกินเนาะค่ะเนาะ ก็สิแซ่บดีว่ะ รวมกันไปเลยค่ะ ตัวส่วนเห็ดอันเนี้ยตีจะแยกไว้ค่ะ แยกต้ม เนี่ย วันนี้แดดแดดค่ะ แดดแห้งคัก เห็ดมะนาว ไปเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ถ้าพี่มันไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็เลยได้มา ไปได้จอบเห็ดนำค่ะ เอาหญ้าเอายุงมาพร้อมพี่น้องเอ้ย จะแม่นบ่เรียบร้อยคัก <laughs> ตีก็ได้เนาะ โอ้ย ไม่มีความเป็นกุลสตรีเลยค่ะ ในเห็ดเผิ้ง เป็นหยังค่ะ ได้เห็ดคันทะเลนมาหมู่หนึ่ง ถ้าฝนตกใส่สิหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ฝนเพิ่นบ่ตกใส่เพิ่นมันก็เลยแห้งคักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดของตี ได้มาอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่เสียเที่ยวค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่กันทั้งได้เห็ดมาพร้อมค่ะ แล้วซุมนี้ตีจะทำความสะอาดแล้วก็แยกไว้เนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยมากกะ เบิ่งการ์ตูนรอ แม่นึ่งข้าวอยู่ค่ะ ผู้อ้ายเขาไปว่ายน้ำค่ะ โอกุดไปว่ายน้ำกับหมู่ แฟน เอย พ่อของหมู่เพิ่นมาหับเมื่อกี้ค่ะ แปรงฟันก็จักอยู่ไสบุค่ะ ปัดเอาหญ้าเอายุงออก เห็ดอันนั้นขามันจะเหลืองค่ะ แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะ มันอาจจะดำแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านึ่งแซ่บ นึ่งเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินนะคะ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือกๆ เขาจะมาเอายางเหมือกมันออก
Eddie, you put your box over there.
นี่ค่ะ จริงๆ แล้วถ้ามีเวลาเนาะค่ะ เราก็แยก
Tessa, now put your box on top.
ลอกออกเลย แล้วก็แยกใส่ถุงต่างหาก ตัวอื่นสิบ่ได้ดำเนาะค่ะเนาะ เห็ดอื่นเขาสิบ่ได้ดำค่ะ แต่ตีบ่มีเวลาดอกพี่น้องเอ้ย ไปไสก็ฟ้าว
Better than before. Hey, I bet
เก็บเห็ดก็ฟ้าว จะเป็นฟ้าวอีหยังดอกค่ะ แต่ก็ฟ้าวเด้
you build it all over again.
พี่น้องว่ายามใดยามนั้นนะคะตีเก็บเห็ดใดฝ่าวยามนั้นได้ฝ่าวไปใส่ แต่ค่ะบางเทื่อมันก็ เนาะค่ะสถานการณ์มันก็พาเข้าไป
What do you think? How about
ฝ่าวเก็บฝ่าวออก
It's Mia's Fairy Tale Theater presents the
บางเทื่อ ก็บ่เป็นตาฝ่าวแต่ก็ฝ่าวพี่น้องจ้า
How about The Boy Who Cried
เก็บเห็ดนี่ค่ะ
Save my pet monkey?
พี่น้องบางเทื่อเลี้ยวก็สิบ่ทันเห็ดดอกเห็ดตีเนาะที่เก็บเร็วโพด จะสิฝ่าวไปใส่พี่น้องว่า บ่ได้โชว์ดอกเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเลยค่ะ เก็บใส่กระตาใส่กระตาอย่างเดียวเลยตีก็ได้ เห็นแต่มือแวบๆดอกเห็ดบ่เห็น <laughs>
What did the egg say about the fork?
บางเทื่อพี่น้องก็อยากเบิ่งความงามของดอกเห็ดเนาะค่ะเนาะ
Because you beat egg with a fork?
เห็นแต่มือไวๆไวๆอยู่ติ
Dragons are defenseless against
พี่น้องว่า จะมันเก็บอีหยังให้เบิ่ง
Jack uses his super funny powers to make the monster
นี่ค่ะพอตลอมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ แซ่บหนึ่ง
What's that? A super
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน หมูหนึ่งพอดีค่ะ
A very special super
กินคนเดียวแซ่บๆพี่น้อง
I'll come with you.
หนึ่งใส่ผักมันหวานนะคะเนาะ แซ่บหลายเด้ กินก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจ้ะ น้ำมันขยะน้ำลายแตกแล้ว
Mia will be right back.
ตีก็จะนึ่งเนี่ยแหละค่ะได้ให้กับเขาอันทอดไก่ทอดหยังให้ลูกแล้วตีก็จะนึ่ง กินกับมันดุด มันดุดก็จะกินข้าวเหนียวกับทอดไก่ ไปกินอันนี้ไปแล้วค่ะ ของว่างไปแล้วเนาะ
A special kind of adventure.
กินอาหารว่างมันไปแล้วค่ะ เลิกเรียนมากก็ได้กินโหลด แต่ว่าอาหาร อัน ยามมื้อแลงก็สิกินพร้อม กับแม่ ผู้อ้ายก็ห่อข้าวไปกินนำค่ะ เขาไปว่ายน้ำก็สิหลายชั่วโมงพุ่นละค่ะค่ำพุ่นละเขาจะได้กลับ โอกุดก็ได้ค่ะ ค่ำเติบ ทุ่มพุ่นละค่ะ หมู่เพิ่นโทรมาชวนไปว่ายน้ำ เห็นอากาศมันดีเนาะค่ะเนาะ เขาก็พาลูกไปว่ายน้ำ เขาก็ชวนไปนำ เด็กน้อย พอมีหมู่ นี่ บ่แต่สิแก่นี่ค่ะ ลอกออกมันก็บ่แก่เด้อค่ะพี่น้อง มันก็ได้อยู่เนาะ
To the rescue! I got it! I got it! I look out!
ย่างหาป่าบลูเบอร์รี่ไปเจอกับป่าอันเห็ดพอดีกลุ่มหนึ่งน้องจ้ะก็เลยได้เก็บ
One and all. I'm Funny Bone in the Funny Zone.
เก็บมันบ่ได้อันนั้นบ่ได้เก็บเห็ดมันปูหลังจากที่เก็บเห็ดอันนี้นะคะเห็ดบักนาวนี่แหละพี่น้องแล้วก็ลงไปที่นี่ก็เลยพาย่างหาปลามันไปพ้อเห็ดมันปูพอดี
No? Okay. I'll just be flying around, protecting you all from disasters and stuff. I guess I'll just be on my way.
แห้งคักค่ะเห็ดมันปูแห้งกระดอก
Funny
แห้งกระซ่างค่ะแห้งก็เอาคือเก่า
Great about him.
แห้งจังสีบ่ต้องอันนั้นตากดนค่ะแห้งแล้วเนาะตากแป๊บเดียว
It's Prince Piggington. He can't drive that tractor. He'll crash. And he's heading right for the farm. Royal
ตากเป็นดอกเป็นโลด ขี่เราไปนั่งเราบอนั่นนะคะเราบ่มักกินเห็ดเรากินหลายปีแล้วเราเบื่อแล้วว่ะ
Super Eddie is here too. Stop that tractor. Hello there. The old remote control.
ไปจ้ะพี่น้องถ้ามาช่วยชมสำเร็จแล้วค่ะ
Am I right?
คลิปมันก็สิยาวเนาะค่ะเนาะแล้วเตียวจะเฮ็ดกับข้าวกินกับลูกแหละค่ะเนาะตอนกินอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวกินก็มันดูดทั้งสิไปหนึ่งนะคะเนาะหนึ่งให้น้ำจิ้มซีฟู้ดกินค่ะ อันนี้ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเอาไว้ทำความสะอาดแล้วก็แช่ตู้ไว้นั่นก็อาจจะตากเนาะค่ะเนาะเบิ่งก่อนค่ะเพราะมันแห้งแล้วไหมคะที่อาจจะตากอาจ้ะคลิปนี้ก็ถ้ามาความสะอาดแค่นี้ก่อนนะคะพาน้องมาเบิงว่าตีได้มารอบนี้ได้หลายป้าปันไดเนาะได้หลายปันไดเนาะค่ะเนาะแล้วมาฝากคลิปหน้านะคะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ